เรื่องราวของภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเมื่อสุดสัปดาห์
ค่ะ
ลงพื้นที่ที่ภาคอีสานใช่ไหมฮะมีจังหวัดไหนบ้างมีร้อยเอ็ดอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ด้วยติดตามสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเรื่องของภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นเรื่องราวของน้ำท่วมสินค้าเกษตรและก็เรื่องที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของปัญหายาเสพติดนั่นเองอืม
ค่ะ ใช่ค่ะก็ท่านได้ลงพื้นที่ทางภาคอีสานต่อเนื่องเลยตั้งแต่สุดสัปดาห์มาแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ท่านก็ได้บอกว่า ทาง ปัญหายาเสพติดในพื้นที่เนี่ยยังคงต้องได้รับการคลี่คลายต้องได้รับการแก้ไขนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆปัญหาเลยปัญหา
ยัง
หลักๆเลยที่ประชาชนได้รับคือน้ำท่วมน้ำแล้งสินค้าเกษตรยาเสพติดแล้วก็พัฒนาพื้นที่ถนนสนามบินนั่นเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะที่ท่านนายกเขาตั้งใจจะไปดูพี่บอล
อืม ครับ คืออะไรครับ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้ดูประเพณีแห่เทียนพรรษาซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยแล้วก็ท่านที่บอกทุกๆปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาดูเทศกาลเนี่ยเยอะมากเนี่ยกลางๆเดือนนี้ก็จะเข้าพรรษาแล้ว
อืม ใช่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมท่านยังบอกเลยว่าพยายามที่จะเคลียร์ตาราง
อืม
นะครับถ้ามีโอกาสแล้วงานท่านไม่ได้แน่นมากเนี่ยท่านจะไปเลยกับประเพณีแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะนี่คือส่วนหนึ่งของ festival ซึ่งสอดคล้องกับทักกาสแปดนี่ซอฟต์พาวเวอร์ฟอรั่มด้วยหลายคนที่ได้ไปก็บอกว่าเทศกาล
ใช
festival นี่โอ้โหเป็นหนึ่งหนึ่ง item ที่คนไปดูในงานนี้เป็นจำนวนมาก
ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะเทียนใหญ่มาก
ใช่ ใหญ่มากนะฮะนี่ก็สอดคล้องกันอีกหนึ่งเรื่องครับที่ท่านนายกได้มีการพูดถึงนะฮะที่ลงพื้นที่ที่ภาคอีสานนั่นก็คือสั่งการให้กรมชลประทานเนี่ยลงมาดูเรื่องการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบอ่างเก็บน้ำฝายนะฮะแล้วก็เรื่องของแก้มลิงต่างๆด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับมีการบูรณาการแก้ไขปัญหาน้ำต้องไม่ท่วมน้ำต้องไม่แล้งนี่นะฮะประชาชนจะได้ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขด้วยนะฮะท่านบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดที่ปัญหามันเกิดขึ้นหนักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกรมชลประทานเนี่ยก็มีการประสานไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสในพื้นที่
อืม ค่ะ
ต้องทำงานประสานกันกรมชลกับสสในพื้นที่ด้วยจะได้มีการบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมเพื่อจะไม่เกิดน้ำท่วมถ้าสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเอง
ใช่ค่ะแล้วพอท่านลงอุบลเสร็จแล้วเนาะไปต่อศรีสะเกษค่ะพี่บอล
อืม ไปไหนต่อครับ อ่ามีปัญหาอะไรบ้างที่จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษก็คืออย่างที่บอกว่า มีปัญหาการจับกุมยาเสพติดเนี่ยเป็นอันดับสองของประเทศเลย
อ่า ครับ
นะคะแล้วก็ท่านก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขตำรวจทหารนะคะทำงานบูรณาการ ปราบปรามและรักษาผู้ป่วยอย่างเร่งด่วนค่ะ
ครับ
ภายในไตรมาสที่สามหรือสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะท่านบอกว่าจังหวัดร้อยเอ็ดจะเป็นพื้นที่สีขาวปลอดยาเสพติดถ้าทำสำเร็จเนี่ย
อืม
จังหวัดใกล้เคียงก็จะต้องได้นำไปใช้ต่อไปในภาคอีสานเพราะว่าในภาคอีสานเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากๆเลยจากปัญหายาเสพติดนะคะเพราะว่านั่นแหละไหลเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเยอะ
อืม ใช่
ติด
นะฮะ
ชายแดนอะไรแบบนี้ค่ะ
ชายแดนแล้วก็มีการลำเลียงขนส่งยาเสพติดจาก
มันง่ายเนี่ยมันเหมือนจะง่าย
รอยต่อของประเทศด้วยนะฮะภาคอีสาน่ก็ท่านบอกว่าเรื่องนี้ต้องเฝ้าติดตามด้วยแล้วก็จัดการอย่างเด็ดขาดกับเรื่องของปัญหายาเสพติดนะฮะซึ่งอย่างที่ทราบกันก็คือจังหวัดน่านใช่ไหมฮะแล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดที่ท่านไปมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีขาว
ใช ใช่ค่ะ
ที่จะไม่มีเรื่องของยาเสพติดตั้งเป้าไว้แบบนั้นนะครับอ่ะอีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องดูแลกันเป็นพิเศษเรื่องกรมชลประทานด้วยนะครับในการบริหารจัดการน้ำภาคอีสานนะฮะที่บอกไว้อย่างที่บอกตอนต้นแล้วราคาสินค้าเกษตรล่ะ
ใช่
สำคัญมากเรื่องของหอม
หอมแด
อ่า
งนะคะมีหอมแดงเมื่อก่อนเนี่ยท่านบอกว่าก่อนที่ท่านจะไปเป็นรัฐบาลชุดนี้นะคะหอมแดงก็อยู่ประมาณที่สิบบาทนะกิโลกรัมละสิบบาทตอนนี้ขยับอยู่มาที่สิบห้าบาทแล้วนะคะก็จะทำก็ยังพอทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้พออยู่ได้แต่ปีนี้นะคะท่านได้มอบ
ครับ เท่าไหร่ แล้วก็ขยับขึ้นมา อืม
เค พี ไอ ไปยังกระทรวงพาณิชย์เลยว่าจะต้องทำราคาหอมแดงให้แตะยี่สิบบาทให้ได้
นี่ท่านก็โพสต์เอาไว้ในโซเชียลมีเดียส่วนตัวด้วยเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรหอมแดงนี่บอกเลยนะหอมแดงฤดูกาลต่อไปต้องยี่สิบบาทนี่ฟันธงเลยแล้วปักหมุดแล้วต้องทำให้ได้ด้วยนะฮะพี่น้องกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเจอผมนะฮะเจอที่โครงการศรีสะเกษเนี่ยบอกว่าขอให้เพิ่มราคาหอมแดงให้สูงขึ้นด้วยทุกครัวเรือนเนาะใช้หอมแดงกันหมดเลยอะ
เออ ทุกบ้าน
ทำอะไรบ้างอะทำยำ
ทำยำต้มยำทุกอย่างอะต้องเป็นวัต่ถุดิบและเป็นอะไรที่อร่อยมาก
ใช อร่อยมากแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือการเพิ่มเรื่องราวของมูลค่านะฮะทางการเกษตรให้พี่น้องได้มีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาถึงอีกหนึ่งจังหวัดบ้างครับจังหวัดสุรินทร์โอ้โหจังหวัดสุรินทร์นี่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวากิว
อืม อุ้ย
ท่านก็ไปชิมนะรวมถึงเรื่องราวของข้าวด้วยนะฮะแน่นอนว่าลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงมากลงพื้นที่ที่ห้วยแก้วครับก็ได้มีการลงไปดูก่อนปัญหาในการปลูกพืชก็เรื่องของพื้นที่ในการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูฝนแล้วก็ฤดูแล้งด้วยนะฮะป้องกันน้ำท่วมยังไงท่านก่อนเนี่ยฟังบรรยายจากผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะฮะรู้เลยว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีการปลูกข้าวเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นข้าวเกษตรอินทรีย์ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ขายได้กิโลกรัมละ
อืม
สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทแล้วก็ตันหนึ่งก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวสูงมากนะ
อืมสูงมากค่ะต้องเป็นข้าวเกษตรอินทรีย์ล้วนๆนะจะมีราคาถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเลยนะพี่บอลตันละแสน
อืม ตันละเป็นแสน อ่าเขาบอกข้าวข้าวดอกมะขามเนี่ยตันละเป็นแสนช่วยลดเรื่องของเบาหวานได้ด้วยมีที่ที่ที่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละน้องเมย์อืม
อืม เนี่ยท่านก็เลยบอกว่าเราเนี่ยต้องหาวิธีการที่จะอัปเกรดเนี่ยข้าวของจังหวัดสุรินทร์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อทำให้ชาวสุรินทร์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะและอีกเรื่องนึงค่ะที่ท่านได้ลงพื้นที่ในครั้งนี้นั่นก็คือการพัฒนาด่านศุลกากรช่องจอมที่อยู่ติดกับประเทศกัมพูชาเพื่อกระตุ้นศักยภาพการค้าชายแดนนะคะและให้กระทรวงคมนาคมเนี่ย
อืม โอ้โห อ่า
ได้เร่งในการสร้างสนามบินที่จังหวัดสุรินทร์ด้วย
อืม
และอีกเรื่องหนึ่งนี่คาดไม่ได้เลยใช่
เมื่อกี้ที่คุณร้องอุ๋ยอ่ะ
อุ้ย
เออท่านไปชิมอะไรนะ
ชื่นชมเนื้อสุรินทร์วากิวค่ะ
อ๋อ
นับเป็นแบบว่าสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งเลยนะคะท่านบอกว่าถ้ามีการพัฒนาให้ดี
ครับ
พัฒนาสายพันธุ์หาตลาดใหม่ๆเนี่ย
อืม
รับรองว่าไปไกลแน่นอน
ใช่ คือเขาบอกว่ามีเสน่ห์มากเนื้อวากิวที่จังหวัดสุรินทร์
สุ สุรินทร์
นุ่ม
อุ้ย
ละลายในปากเลยนี่นะฮะ
อืม
แล้วก็การเลี้ยงต่างๆนี่เขาก็ดูแลอย่างดีมากๆเลย ขึ้นชื่อและส่งออกไปสู่ตลาดโลกได้อย่างสบายเลย ท่านก็บอกว่าเตรียมผลักดันให้เป็นสินค้า จี ไอ ด้วย นี่นะฮะเพราะ
นะ